ไม่ต้องตัดก่อน <laughs> ตอนนี้อยู่ที่เขื่อนลำตะคองครับท่านผู้ชม โรงไฟฟ้าลำตะคอง ลำตะคลองลำตะคลอง ฉละจะอ่านไม่ทันอ่ะ
ลำตะคองอะถูกแล้ว
โอ้โห นี่มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์ อ่า วันก่อนนี่พูดนอกเรื่องนิดหนึ่งนะ ไอ ตอนที่ว่าเขามาเปิดก่อนก่อนก่อนที่จะสมัครสส ก็มาเปิดเวทีที่ ที่โคราชก็มาด้วยนะเขาบอกว่าเออเที่ยวนี้นะคนโคราชนะสสโคราชนะ ต้องได้ลุงตู่แน่เพราะว่าดูแกทำให้คนโคราชดิ เนี่ยดูเนี่ยแค่ มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะก็น่าจะชนะกินขาดนะนะ ยังไงก็ต้องได้สสแน่สองสามคน โอ้แม่เจ้า คนโคราชไม่เอาจะเอาแต่ตะดน แต่ไม่เอาสส <laughs> ร้อยจริงๆ เสียดายนะลุงตู่น่าจะทำแบบนี้ลงใต้นะตั้งแต่เพชรบุรี ตั้งแต่นอนเลย ตั้งแต่ เพชรอ่าตั้งแต่หัวหินดิเพราะว่าเขามีโครงการไปถึงนั่นตรงนั้นแล้ว ถ้าเส้นนี้ถ้าไปอยู่ใต้นะโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง เราจะเข้าขวาเข้าซ้ายนะเผื่อไปชมอ่านู่นนี่นั่นน่ะ อ่าโอเค โอเคขอบคุณครับพี่รถเก๋งข้างหลังน่ารักมากเลยรถกระบะ แกเห็นเราจะเลี้ยวซ้ายแกให้อ๋อนี่ต้องอย่างนี้ครับแต่คันหน้าไม่ให้นะ คันหน้าไม่ให้เมื่อกี้ เราจะไม่เข้าเป็นเที่ยวหรอกครับแต่เราจะรีวิวครับนี่เราจะขับรถเฉียดเฉียดผ่านๆนะครับ รถสิบล้ออย่ามาซ้ายนะครับผมต้องการเข้าซ้ายผมต้องการจะรีวิวถนน ส่วนด้านขวาที่เห็นคือมอเตอร์เวย์ลุงตู่นะครับ ผมขอเรียกมอเตอร์เวย์ลุงตู่นะบางปะอินโคราชนะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ติดปาก ลุงตู่แกน่าจะตั้งชื่อมอเตอร์เวย์ลุงตู่นะ คนจะได้รู้ไงเดี๋ยวมันไปตั้งชื่อมอเตอร์เวย์พิธาขึ้นมาอีก เออมันจะเคลมเคลมจริงๆเลย ฝ่ายค้านเนี่ย เคลมทุกเรื่องงานไม่ได้ทำทีมันเป็นพระเอกแล้ว โอ้ ถ้ามันเป็นมันจะทำแบบนี้ได้ไหมมันทำไม่ได้ครับเพราะมันต้อง โอ้เสียดายไม่ได้เข้าตรงนี้โอ้โหว่าจะเข้าไปเมื่อกี้ตั้งใจเอาเข้าข้างหน้าก็ได้ท่านผู้ชม คนใต้ครับไม่เคยเห็นมันตื่นเต้นเนาะโอ้ทำแบบนี้ไปทำทางใต้มั่งดิ รับรองรักตายเลยนี่ขนาดไม่ทำให้ยังรักตายเลยเนี่ย ทำอยู่แถวภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยไม่ทำให้ใต้เลย ทำหน่อยเดียวเองอ่ะสี่แยกทุ่งสง <laughs> ทางแยก แล้วก็ละแม อ๋อไชยาไม่มีมีละแมด้วยมี หน้าสนามบินสุราษฎร์ด้วยเออ แค่ทางแยกซ้ายขวาแค่นั้นเองโอ้โหนี่เขื่อนลำตะคองนะแต่ผมไม่จอดนะพี่น้อง ร้านของฝากด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย มา ซ้ายมือเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้โหผมว่าลิงเมื่อกี้สองตัวนี้ตรงลงหมา
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นดักรถแล้ว
ไม่ตามองเมื่อกี้เป็นลิงจริงๆว่าลิงตัวใหญ่ โอ้เดี๋ยวเราต้องทำแบบเดี๋ยวทำจริงเนี่ย
เจ้าถิ่นดักรถ
นี่คือวางแผนไว้จริงๆแล้วนะนี่เรื่องจริงแล้วนะ จะกลั้นกลั้นทำบ้านสักปีถ้าเกิดว่าปีหนึ่งแล้วก็คิดว่า ทำสักหลังก่อนแต่ทำจริงๆแล้วเนี่ยไม่พูดเล่นแล้วเนี่ย ก็ จะเชื่อเงินส่วนตัวอีกนิดนึงก่อน แล้วรวบรวมสิ้นเดือนนี้จะรู้ผลว่าได้เท่าไหร่ ไอ้นั่นได้ไหมบ้านหลังนั้นได้ไหมของที่ชะอำ จะรวบรวมแล้วมานั่งดีดลูกคิดดูว่า ซื้อเครื่องมือเสร็จแล้วก็ไปซื้อนั่นแล้วก็ทยอยหาไปแล้วก็ซื้อมาซื้อได้เงินมาเดือนนึงเท่าไหร่ก็ไปซื้อบ้านให้หมด ถมไม้อะถมไม้มันเยอะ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  แต่ว่าทำก่อนนักหลังตอนที่สมก็ทำสมไอ้ที่สมก็สมไอ้ที่ทำก็ทำ พอได้เยอะแล้วทีนี้ทำทิ้งทวนเลยนี้ ทำทิ้งทวนห้าหลังแล้วลองขายดูว่าพอที่จะซื้อดินได้ไหม แล้วจะทำร้านอาหาร เอาจริงๆไม่พูดเล่นนะ ทำว่าเพราะว่ากำลังวังชาทำได้สักสิบปี อันนี้ห้าแปด ห้าแปดห้าเก้าหกสิบอาจจะปล้ำอยู่กับบ้านเลยแต่หกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้าถ้ามันจะรวยมันจะรวยตรงนั้นแหละ จะมีสองแนวทางถ้าซื้อดินไม่ได้ก็คือทำโครงขนาดยักษ์ โครงแบบไม่ต้องเอาเป็นแลนมงแลนมาร์คแต่ว่าเราทำโครงมันสูงแล้วก็กว้าง กว้างแล้วก็ทำมันน่านั่งอ่ะนั่งได้แกว่งเปลได้อ่ะ โต๊ะทำเองเก้าอี้เก้าอี้นี่อาจจะทำเองไม่เป็นแต่โต๊ะเนี่ย เชื่อมเหล็กเนาะ แต่มันขาไขว้แบบนี้ที่ก็ตั้งขานึกออกไหมงานศพงานแต่งงานบวช ที่ขาพอดึงมันอยู่เงี้ยพอดึงปั๊บไขว้อย่างเงี้ยแต่ว่าโต๊ะไม้อ่ะ เราจะเอาไม้สักมาทำ โอ้แม่เจ้า นี่ฮะมันดูดิลำตรงลำตะคองนะท่านผู้ชม ข้างบนคือมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ โครงการของลุงตู่คนไหนเคลม ก็ไอ้ตกนรกตกนรกตกสะพาน แช่งไว้แล้วครับ <laughs> พูดเล่นพูดจริงนะครับ แช่งจริงๆครับ คนไหนเคลมอ่ะ แต่คุณบอกว่าสมัยลุงตู่ก็รอดไปคนไหนบอกว่าไม่ใช่สมัยลุงตู่ขอให้ตกสะพานนะครับ ใครจะว่าไงก็ว่าครับ ช่องนี้แช่งฮะ จบจบคลิปนี้ก่อนครับ อารมณ์จะได้ดีขึ้น
เก้านาทีแล้ว
ปิดปิด